เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 26 กรกฎาคม วันนี้ในช่วงเช้าเวลาประมาณ 9:30 นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับอย่าพลาดเกมปรีซีซั่นนัดที่ 4 ของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับในการเจอกับเร็กซ์แฮมทีมจากลีก 2 ซึ่งก็อย่างที่บอกไปในข่าวรอบค่ำเมื่อวานนี้นะครับว่าช่องทางการรับชมก็คือทางเว็บไซต์สโมสรและก็ทาง MUTV นะครับส่วนเรื่องของนักเตะที่จะลงสนามในเกมวันนี้ก็จะมีแต่ดาวรุ่งนะครับซึ่งคาดการณ์จาก Manchester Evening News นั้นวันนี้ทีมจะมาในแผน 4-3-3 ครับนายทวารเป็นราเด็กวิกเทค 4กองหลังนะครับแบ็คขวาเป็นมาร์คคูราโดแบ็คซ้ายเป็นอัลวาโร ฟาร์นันเดสคู่เซนเตอร์เป็นวิลลี่คัมบาร่ากับจอห์นนี่อีแวนซึ่งก็ยังอยู่กับทีมนะครับกับช่วงปรีซีซั่นนี้3แดนกลางมีฮันนิบาลเมดบลีแดนกอร์และก็อีซักแฮนสันแอรอนส่วน3ตัวรุกนะครับทางขวาเป็นฟากุนโดเปลเลสรีทางซ้ายเป็นโชล่าชอเลฮิเร่และก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นโจฮูกิลครับเรามาต่อกันที่เรื่องตลาดซื้อขายในช่วงเช้านี้นะครับมาเริ่มที่ดีลแรกกับเรื่องของรัสมุส ฮอยลุนกองหน้าจากอาตาลันตากับรายงานล่าสุดของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมาระบุว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็รัสมุส ฮอยลุนตกลงเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยระยะเวลาสัญญา 5 ปีพร้อมกับมีออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปีโดยสำหรับการตกลงเรื่องค่าตัวนั้นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในสัปดาห์นี้ครับในตัวเลขที่เหมาะสมไม่ได้สูงระดับ 90-100 ล้านยูโรตามที่เป็นข่าวซึ่งทางทัพปีศาจแดงนะครับมองตัวเลขไว้ที่ระดับ 60-70 ล้านยูโรโดยรวมกับออปชั่นที่จะจ่ายในอนาคตไว้แล้วด้วยครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับดีลของโซฟยันอัมราบัตกองกลางจากฟิออเรนติน่ากันบ้างวันนี้จากรายงานของร็อบดอลสันนักข่าวของ ESPN นะครับได้ออกมาระบุว่าสิ่งสำคัญอันดับแรกของเอริค เทนฮากที่จะทำณตอนนี้นะครับคือการเซ็นสัญญากับกองหน้าตัวเป้าเข้ามาให้ได้ซะก่อนส่วนหลังจากนั้นครับหากว่ามีเงินเหลือมากพอในการดึงตัวโซฟยันอัมราบัตเข้ามาร่วมทีมเอริค เทนฮากก็จะไม่ลังเลทันทีนะครับเนื่องจากว่าเขาชื่นชอบในตัวโซฟยันอัมราบัตเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ข่าวต่อมาครับกับเรื่องของสกอตต์แม็กโทมิเน่กันบ้างวันนี้รายงานล่าสุดจาก Sky Sports นะครับได้ออกมาระบุว่า West Ham United กำลังเปิดโต๊ะเจรจากับทางทัพปีศาจแดงนะครับได้หวังคว้าตัวสกอตต์แม็กโทมิเน่ไปอุดช่องโหว่ตรงกลางนะครับหลังจากที่ West Ham เพิ่งจะปล่อยตัวเดแคนไรซ์กองกลางตัวเก่งให้กับอาร์เซนอลไปหมาดๆด้วยค่าตัวมากถึง105ล้านปอนด์ซึ่งกับรายงานเพิ่มเติมนะครับทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่ได้มีแผนจะปล่อยแม็กโทมิเน่ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่อย่างใดนะครับแต่หากว่ามีข้อเสนอก้อนโตเข้ามาก็ไม่แน่นะครับทีมก็พร้อมจะพิจารณาปล่อยตัวกองกลางวัย 25 ปีรายนี้ออกจากทีมเช่นกันมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของทางเจมส์ดักเกอร์นักข่าวของเทเลกราฟนะครับกับเรื่องของเฟร็ดโดยจากรายงานนะครับระบุว่าทางทัพปีศาจแดงหวังจะได้ค่าตัวของเฟร็ดในการปล่อยตัวช่วงซัมเมอร์นี้ในหลัก 20 ล้านปอนด์ขึ้นไปครับซึ่งตอนนี้ตัวนักเตะได้รับความสนใจจาก 3 สโมสรนะครับได้แก่ฟูลแลมกาลาตาซารายและก็อีกหนึ่งทีมจากลีกของซาอุดิอาระเบียอย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อเสนอที่น่าพึงพอใจยื่นเข้ามาให้พิจารณาเลยครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของฮันนิบาลเมดบลีกันบ้าง วันนี้จากรายงานนะครับระบุว่าลูตันทาวน์และก็เลสเตอร์ซิตี้สนใจยืมตัวฮันนิบาลไปร่วมทีมนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่จากรายงานเพิ่มเติมนั้นก็ดูเหมือนว่าลูตันทาวน์ทีมน้องใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้จะมีภาษีมากกว่าครับเนื่องจากว่าตัวฮันนิบาลต้องการเล่นอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกมากกว่าครับกับการยืมตัวในซีซั่นที่จะถึงนี้มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานเรื่องของนาธานบิชอปนายทวารดาวรุ่งวัย23 ปีจากรายงานของ Manchester Evening News ล่าสุดนะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้นาธานบิชอปนะครับใกล้จะย้ายไปร่วมทีมซันเดอร์แลนด์แล้วด้วยข้อตกลงสัญญาถาวรโดยเรื่องของค่าตัวนะครับคาดว่าอยู่ในหลัก 1-5 ล้านปอนด์ด้วยกันครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของมาคัสแรดฟอร์ดกันบ้างโดยแรดฟอร์ดนะครับได้ออกมายอมรับว่าเขาเนี่ยไม่ได้ชอบการเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเลยครับแต่สิ่งที่เขาชอบก็คือการได้เล่นเป็นตัวรุกทางฝั่งซ้ายมากกว่าถึงแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วเขาจะเล่นได้หลายบทบาทนะครับในแนวรุกทั้งเล่นทางฝั่งขวาฝั่งซ้ายและก็เล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าด้วยอย่างเช่นในซีซั่นก่อนนะครับตอนที่โรนัลโดอำลาทีมไปและก็อองโตนี่มาซิยานก็ดันมีอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งทำให้มาคัสแรดฟอร์ดถูกโยกมาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วก็ยิงได้เป็นประจำแต่เขาก็ยืนยันนะครับว่าชอบเล่นตำแหน่งตัวรุกฝั่งซ้ายมากกว่าโดยมาคัสแรดฟอร์ดนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องราวดังกล่าวกับทางรายการ The Overlap ว่าเอาตามตรงนะผมชอบจะเล่นทางฝั่งซ้ายมากกว่าแม้ผมจะรู้ว่าการเล่นศูนย์หน้านั้นจะอยู่ใกล้ประตูมากกว่าก็ตามเมื่อคุณอยู่ทางฝั่งซ้ายถ้าคุณวิ่งตามไปที่เสา2บางครั้งมันจะเป็นการวิ่ง30หลาแต่หากว่ากองหน้าดึงตัวประกบให้และคุณต้องวิ่งตัดไปที่พื้นที่ด้านหน้าระยะทางจะเพิ่มอีกประมาณ15หลาแต่เหตุผลที่ผมชอบเล่นทางฝั่งซ้ายก็คือเวลาที่ผมลงเล่นทางฝั่งซ้ายผมมีส่วนร่วมกับเกมได้ง่ายมากขึ้นนะเมื่อตอนที่ผมยังเด็กผมต้องการมีส่วนร่วมกับเกมอยู่เสมอซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้ผมมีปัญหาเหมือนกันนะเวลาต้องขยับมาเล่นตรงกลางในบางครั้งเพราะว่าคุณต้องมีความอดทนมากๆในบางครั้งคุณอาจจะไม่ได้สัมผัสบอลมากกว่า20นาทีเลยล่ะและบางทีจังหวะแรกที่คุณได้สัมผัสบอลน่ะมันก็คือโอกาสแรกในการยิงประตูของคุณในเกมนั้นเลยดังนั้นกับการเล่นตรงกลางหรือว่าเป็นกองหน้าตัวเป้าคุณต้องมีสมาธิกับเกมอยู่ตลอดเวลาเลยนะคล้ายๆกับผู้รักษาประตูนั่นแหละไม่มีใครทราบว่าคุณจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมมากขนาดไหนแต่เมื่อถึงเวลาที่คุณต้องเซฟคุณก็ต้องเซฟให้ได้ดังนั้นผมอยากจะบอกว่าผมไม่ได้ชื่นชอบกับบทบาทการเล่นศูนย์หน้าตัวเป้าเลยนะแต่เมื่อผมโตขึ้นผมก็เริ่มจะสนุกไปกับมันบ้างแล้วล่ะ จากบทสัมภาษณ์ของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับเรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของกุนซืออย่างเอริค เทนฮากที่มีต่อมาคัสแรดฟอร์ดกันบ้างครับโดยเทนฮากได้ออกมาระบุว่าเขายังเชื่อมั่นในฝีเท้าของมาคัสแรดฟอร์ดอยู่เหมือนเดิมครับและก็มั่นใจว่ากองหน้าวัย 26 ปีรายนี้จะยิงได้หลัก 30 ประตูเหมือนในซีซั่นที่ผ่านมาแต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับทัศนคติของแรดฟอร์ดเองด้วยนะครับว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่าโดยเอริค เทนฮากครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงมาคัสแรดฟอร์ดว่าเมื่อทัศนคติของเขาถูกต้องเขาก็จะยิงได้ในระดับเดียวกับในซีซั่นที่ผ่านมานั่นแหละซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะและทีมก็ต้องเล่นให้ดีมากๆด้วยเพื่อให้เขานะได้อยู่ในจุดที่เหมาะสมตอนที่ทีมเล่นได้ดีตอนที่เราเล่นตามหลักการในทางการเล่นของเราและแรดฟอร์ดมีทัศนคติที่เหมาะสมเขาก็จะไปอยู่ในตำแหน่งที่ใช่และเขาจะจบสกอร์ได้เพราะว่าเขามีทักษะที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วเขามีความเฉียบคมเวลาอยู่ในกรอบเขตโทษเขาไม่มีความปราณี และที่สำคัญนะเขาสามารถทำประตูได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการยิงด้วยเท้าซ้ายเท้าขวา หรือว่าจะเป็นการโหม่งก็ตาม เรามาปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้นะครับกับบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ แฟร์นันเดสกันบ้างโดยบรูโน่นะครับได้ออกมายอมรับว่าโปรแกรมช่วงซ้อมปรีซีซั่นของเอริค เทนฮากนั้นสุดโหดอย่างมากครับแต่ก็เชื่อว่าจะเห็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมในสนามอย่างแน่นอนพร้อมกับยอมรับนะครับว่ามีความสุขอย่างมากที่ยิงประตูได้ในเกมทัวร์ปรีซีซั่นนัดแรกกับสโมสรครับโดยบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวว่ามันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเสมอแหละเมื่อคุณยิงประตูได้เพราะมันมีผลต่อความมั่นใจของคุณอย่างมากและนี่ก็เพิ่งจะเป็นนัดแรกของผมเองนะมันก็เลยทำให้ผมมีความสุขอย่างมากแต่แน่นอนว่าเรื่องที่ดีที่สุดก็คือเราสามารถเอาชนะคู่แข่งได้คืออาร์เซนอลนั่นเอง หลังจากนั้นบรูโน่ก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อนะครับว่าปรีซีซั่นเป็นช่วงเวลาที่ดีและก็มีความหมายอย่างมากเพราะมันเป็นโอกาสที่ทั้งทีมจะได้ทำความเข้าใจกับระบบการเล่นเพื่อที่จะพัฒนาขึ้นไปพร้อมๆกันนั่นเองครับโดยบรูโน่นะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่าเราทราบดีว่าผู้จัดการทีมเป็นยังไงเขาใส่ใจทุกรายละเอียดเลยล่ะการซ้อมกับเขาถือว่าหนักพอดูเลยนะแต่ก็นี่แหละคือผลงานของมันยังไงล่ะเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันอาจจะหนักหนาสาหัสเพราะมันคือช่วงปรีซีซั่นเราต้องซ้อมกันหนักมากเราต้องทำงานหลายๆอย่างแต่นี่มันก็คือซีซั่นที่2ของเราเนี่ยนะภายใต้การคุมทีมของเอริค เทนฮากดังนั้นเราต้องดีขึ้นและก็ต้องดีขึ้นเรื่อยๆต่อจากนี้ด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม